สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะมาอยู่กับตาอีกแล้วนะคะฟอร์ดตรดิตถ์ค่ะ วันนี้นะคะ ตาจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับ Ford Ranger Wildtrak คันนี้กัน เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เพื่อนๆนะคะได้ชมรถยนต์ Ford Ranger Wildtrak คันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังชมอยู่ หรือว่ากำลังมองหารถยนต์ กระบะใช้ในครอบครัวสักหนึ่งคันนะคะ อย่าลืมนะคะเข้ามาที่โชว์รูมฟอร์ดตรดิตถ์หรือว่าโทรหาน้องตาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าสอบถามทาง inbox ช่องแชทก็ได้นะคะ ยินดีให้ข้อมูลและคำปรึกษาค่ะฟอร์ดตรดิตถ์เปิดทำการจันทร์ถึงเสาร์นะคะ วันอาทิตย์เปิดเฉพาะฝ่ายขายค่ะ ลูกค้าท่านไหนอยากชมรถอยากดูรถอยากดูข้อมูลแคมเปญต่างๆ เชิญที่โชว์รูมฟอร์ดตรดิตถ์ฝ่ายขายเปิดทุกวันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ